สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ พ้อกันอีกแล้ว แนวกินอ้างนี่ โอ้ย ตำตีนไก่ ตำเอง แซ่บเอง ถอดเสื้อมื้อนี้บ่มีหยังพี่น้อง ฮ้อนเด้อ ขออภัยนำมื้อนี้นะ กินกันเลยพี่น้อง มา มา ตำใส่บักกอก เอาตีน แซ่บหรือ แซ่บ ผักชีเศษ ผักกระถิน ตีนแย่ ปาด แซ่บ ขาวๆ ตำใส่บักกอกพี่น้อง น้ำมา เดี๋ยวผมกินก่อน เมียถ่านะ ขอฝากพี่ฝากน้องกดติดตามช่องเขยอำนาจสายแดกสายบุญนำนะครับ ขอบคุณครับ